ร้อนไม่เคยร้าย เครียดยังไงก็ไม่ผ่าน ไม่รังแกไม่ระราน แล้วให้มันแล้วไป แต่วันนี้มีเหตุผล ขอเป็นคนไม่ห้ามใจ กล้าดีอย่างไร มาขโมยของสำคัญ หรือไม่มีใครต้องการ ถึงมาเอาของฉัน แย่งแฟนคนอื่นใช้ ฉันหวงฉันมาทวงของฉันคืน ฉันไม่เคยเหนื่อยแล้วอ่ะ ผู้หญิงเจ้าชู้เมื่อรู้ยังไง ช่วยอายสักหน่อยไหม ไม่เคยหยาบคายอย่างนี้ แต่มันไม่มีวิธีใด เนื้อคนอื่นวางไว้แอบ